กินแล้วก็นอนครับผมกินแล้วก็นอนกักตัวอยู่ ห้องดีกว่าสบายใจอันตรายนะครับ ก็มีแต่คุณครูที่ทำงานไปไปมาๆนะครับก็
ทำงานอยู่ที่บ้าน
ทำงานอยู่บ้าน <coughs> อยู่ห้อง <coughs> ครับมื้อนี้ก็กินข้าวครับผมตำหุ่งกุ้งสดครับแล้วก็ทอดหมูหลายๆอย่างครับมื้อนี้
ทอดไก่
ทอดไก่นะครับผม
ร้านนี้แซ่บดิ
ฝากกดติดตามช่องยูทูบวันฉลองในเด้อครับเด้อไก่พี่ครับ วันนี้มีกำลังใจในช่วงโควิดครับผมเด้อ
โควิดอีกแล้ว
โควิดมาแห้งครับ
2,000 กว่าคนอ่ะ
มื้อนี้2,000กว่ามื้อนี้วันที่อะไรก่อน23
2,000 กว่าคน
คนกินเขาเอาเขียวออกกินเนาะมื้อเนาะ
แซ่บอยู่นะ
ทำไงเมียเลี้ยงทุกมื้อ
เต็งซิมมันแหนมอ่ะ แหนมแซ่บได้ร้านนี้มันเป็นร้านคนเหนือไหม ร้านคนเหนือ
ครับจานแหนม เมียเลี้ยงคือเขาเราไม่พี่น้องเอ้ยข่อยก็ได้ย่ำตีบ่ได้ย่ำเจ็บย่ำเป็น มาส่งโควิดมาอีกบัดเนี่ย น้ำมาเลยก็หายแล้วแม่พ่อแม่พี่น้อง
คือบ่กินผักเอามาไว้
มันก็จะกินหรอกจะรีบไปไหนอ่ะ
ก็2,000 กว่าคนบ่ธรรมดาเลยเนาะ หลายไปนะมันติดง่ายโพด <coughs> ตอนน่ะคอมนั่นไหม เดี๋ยวนี้ตนแล้วเนาะ
แล้วก็ความหายเร็วเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราเนี่ย ขอบพระคุณครับเอล
อุ้ยขอ
การเงินสะดวกเงินของเราน่ะ LSM เจม กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบียดงานบ่มี อันตรายแหละเจ้ายีนังเนาะมวยก็บ่ได้ซ้อมมวยก็บ่ทันได้ตีอยู่ผมก็ได้ผมจะเศร้าเจ็บ วุ้ง
อยากกินอึ่งอ่ะ
ฮะ
อยากกินอึ่ง
สู้เอา
ว่ามีดอกเท่านี้
ข้องเตะเด้อ
อึ่งมันบ่คือเขา คือแต่งออกมา
คือบ้านเนาะ อ่ะบ่อันนั้นอึ่งยาง
บ่เห็นไม่ไข่
อึ่งยาง
อึ่งอย่างไม่ได้กินได้
อึ่งยางน้อย บ่เป็นอึ่งเผาเนี่ยอึ่งเผาเนี่ยที่เขาไปกินที่ตัวเอง อยู่ทั้งรถน่ะ
บ่ได้กินตั้งแต่
บ่แม่น ที่ว่าตัวเองถ่ายทั้งรถไหม
บ่อยากลองกินไข่มันนะ
โอ้แซ่บมากครับอันเงี้ยนพะเนียนก็ พะเนียนเห็นไหม
เอามันมีไข่อยู่บ่
เต็มท้องมาเพิ่นเอาอึ่งนี่มา
บ่
มาตลาดโล400
เอาเขาคือบ่ได้ซื้อ
กับลูกกับเมียครับ ให้กินกับเมียหน่อยเมียหน่อยไม่บ่ดีหรอก เมียหน่อยก็ได้
มันมีคนเอา
ผมบอกคำเดียว มีคนเอาผมหลายอย่ามาบอก
อืม
มีคนเอาผมมาหลายผมไม่อยากงง ย้อนว่าเขาหักตัวเองนะ
เรามีคนเอาก็บ้าน
หรือว่า
เออเอา
กระดิกไปใส่กับมีแต่คนมักละวันฉลอง
อืม
ไม่รู้เรื่องแล้ว ว่าผมรอ
เฮ้ย
บอกแดงได้ว่ามีคนเอา ปาดตัว แหนม
หนังไก่ก็แซ่บ
เรื่องคือดูถูกเขาแต่ว่ามันคนออกมันฆ่าใจผมอยู่เรื่อง
อืม
ซ้ำผมเสียวยังไม่ยังเบาซื่อจ้ะ เล็บตนลูกเล็บตนเมียล่ะผมไม่พี่น้องเอ้ยเอาไปเอาได้หรอก หรือว่ามีคนเอาอีหลีวะ
ผู้ใดสิเอา
ว่าไปนี่ดิ
อืม
อย่าหึงอย่าไห้น้ำคนเด้อ
บ่เลย
อย่าไห้นะ อย่าไห้ได้ล่ะ ผมเกิดคนถามมาหลายได้ผมกับคุณครูไปเกิดก่อนนั่นบางคนว่าคุณครูเกิดก่อนผม
อืม เอาหม้องใดล่ะมาว่า
คนถาม คนถามมาหลาย ผมบอกคำเดียวว่า ผมเป็นอ้ายคุณครูเด้หลายปีอยู่เด้ แต่ว่าคุณครูเอิ้นจะบอกเนี่ยมันสูน <laughs> หาเลย
มักแหนมนี่แล้วมันบ่ค่อยส้ม
เอิ้นอ้ายก็ได้ บ่เอิ้นอ้ายจักเดียว
บ่
กำลังเทื่ออะ มีฮอดบักคุ้ยพร้อม บักคุ้ยเอ้ยนะเมียก็ได้
บ่าวเฒ่าแล้วกินข้าวเบิดกระติบพุ่นเด้เนาะ
เออเรากินข้าวคำนี้เนาะ
อืมคำบักใหญ่ไหม กินแต่อิ่มแต่ว่าเราบ่อิ่ม
คนติดตามเราสิ2 ล้านแล้วเนาะ
อืม
สนละเฮาก็เฮ็ดของเฮาไปจังซี่ล่ะครับผม
บ่มักเบิ่งเรา
ติดตามไปเด้อ
เบิ่งเรากินข้าวแซ่บเลย
ก่อน
อืม
อันซื้อมา
ซื้อเอารถจังแซ่บ
ที่บ้าน
60 บาท
โอ้60ก็ซื้ออยู่
อืม
กุ้งครับ เขาซื้อของเขาได้เหรอตัวเอง
อืม จำนะ
60 บาทเนาะ อีกุ้งจ้า ประเภทพื้นผัก ผมมักอยู่ ไม่มักอยู่ สามอย่าง
ใบบัวบก
ใบบัวบก ก็ มะละ มะละคือแบบมันเนี่ย กินนกกระเพาะกินได้ มะเขือก็กินได้ครับ แต่มักสุดมักนี่ เล่นไปสุดทุกภาคกันละ ตอนนี้ก็แซ่บของเขานะ
แซ่บ
ก็บาทนะ
แหนมบ่ 30 บาท
ก็เลยหลายเด้อ
ได้หลายอยู่เด้อนะ คนเหนือเขาเฮ็ดร้านนี้อยู่ตลาด
อะไรเพราะว่าเอาเลย
อืม อ้าว
ผมมักเลยของกู
กินได้อยู่แต่ว่าบ่มัก
บ่ค่อยมักผักมักหญ้า เอ้า ให้คนก็ถามมาอีกอยู่ได้บางทีอะ บางคนสิกำลังสิเบิ่งใกล้จบแล้วบัดนี้ ระหว่างคุณครูกับเขาไผจีบไผก่อน
บ่เว้า
ตัวเองมาเขาก่อน
บ่
ตัวเองมาเขาก่อนเลย ไม่เคยเนาะ คลิปนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะ
อืม
ว่า
กินอย่างเดียว
ถือว่าโอเค ในช่วงโควิดนี่ก็ทุกคนระมัดระวังนะครับเด้อ ส่วนปลาร้าผมบ่สามารถทักได้ในแฟนเพจปลาร้าสับแซ่บเวอร์วันฉลอง ว่าเฟซบุ๊กวันฉลองก็ได้ ภาษาไทยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนพร้อม LSM เจมการเงินสะดวกเงินคล่อง
เอ็มฮี
LSM เจมฮิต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 ครับ ขอบคุณอย่างไรคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละกินกับคู่เราคุยแบบครอบครัวกันนะครับ ให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับผมในช่วงโควิดนะครับผมกับคุณครูก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ
ค่ะ